สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องอ่ะลูกอ่ะ wear sock wear sock we go shopping ด้วยนะ
No, no. Hey.
เอ๊ใส่ถุงเท้าให้เขาใส่ถุงเท้าเองได้จ้ะเด้อ มาดูน้องจัสมินใส่ถุงเท้า เก่งเห็นไหมจ๊ะ เก่งมากเลยลูก จับดีๆสิลูกจับดีๆเออจับดีๆหมุนหมุน หมุนดีๆหมุนอย่างนี้ ใส่
I want you,
โอเค
Mama.
โอเค wait wait มันมีหมุนช่วย หมุนถุงเท้าก่อนสิลูกอันนี้มันใส่ ใส่ที่ใหม่ใส่อันใหม่ใส่น้องใส่ก่อน ใส่ก่อนใส่ให้มันตรง
I want you, Mama.
หืม
I want you.
โอเคใส่ให้มันตรงก่อนสิลูก
Oh.
เอาใส่ให้มันตรงก่อน ตรงนี้ไง มันใส่ผิดแล้วลูกอ่ะใส่ใหม่
I want you.
เออใส่ใหม่ใส่ใหม่ ใส่ใหม่ no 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 น้องใส่ถุงเท้าไปก็ช้อปปิ้งไหม
Mama, I want you.
โอเค no shoe you have to wear socks sit down
I want playground.
โอเคใส่ถุงเท้าก่อนลูก
I playground.
อ่ะโอเค you not wear sock I not gonna let you go ใส่ถุงเท้าก่อนใส่ดีๆเออใส่เอออย่างนั้นแหละเห็นไหม ใส่ดีๆ
That's a demon.
อือฮะ ใส่ถุงเท้าดีๆ เออได้แล้วเห็นไหมน่ะ
No.
ฮะ
No.
มันติดแล้วลูก โอ้ยใส่บ่ได้ซ้ำบัดนี้เอ้า บางนึงนี่พระมันใส่ผิดฐานผิดหม่องพระก็เลยดึงออก <laughs> ได้ ยัง
I want to see.
โอเค อันนี้อยู่ข้างหลังนี่ลูกอันนี้อยู่ข้างหลัง เริ่มดื้อละ อีลูกหลา <laughs> อ่ะ เออใส่ดีๆใส่ดีจันมินดูดีๆถุงเท้านั่นน่ะเร็วๆลูกเออ อันนั้นแหละถูกแล้วเออเออ ใส่ได้ไหม เก่งลูกได้แล้วเห็นไหมอย่างนั้นแหละ ดึงดึงดึงได้ไหม ดึงอ่ะช่วยดึงอ่ะใส่ถุงเท้า เอ้ยใส่รองเท้าลูก เย้เก่งแล้วลูกมาใส่รองเท้าเลย ไหนล่ะ มามีดึงให้ เร็วๆ <laughs> มันใส่เป็นแล้วแต่ว่ามันดึงอันนี้บ่ได้ โอเคเนาะเอามาจับมินถุงเท้ารองเท้า ใส่นี่ เย้ ใส่ เร็วๆ โอ้เก่งเลยลูก เอาทั้งตาตาเบิ้งอัน เพลงเอา ได้ยัง ได้ยังลูก เย้เก่งมากลูก
Wait, wait.
อืม
Wait. Wait.
อืม ใส่ได้ไหม แม่ว่าไปใส่รองเท้าบูทดีกว่าไหม
Wait, wait, mommy.
อืม
Wait. Wait. Mommy, wait.
อืม
Mommy.
โอ้ไม่ <laughs> ใส่บ่ได้อันนี้อ่ะ อันนี้ดึงออกสิลูกอย่างนี้ลูกอ่ะอย่างนี้ ได้แล้วเห็นไหมขอบคุณค่าก่อน ข อบ
I want playground.
You want to go out shopping?
No playground.
โอเค ขอบคุณค่าก่อน
Kapaka.
แม่ค่ะแม่ค่ะ
Meka meka. Let's go.
<laughs> แม่ค่ะแม่ค่ะ
Meka meka.
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
Kapaka kapaka.
Yummy yummy โอ้ย <laughs> เหยียบน้ำทำกับข้าวให้มามีสิ ทำกับข้าว นี่โต๊ะแต่งตัวน้องจันมินนะจ๊ะ <laughs> เอามาไก่ฝนบ่ได้ไปเมียนจ้ะอยู่นี่อันนี้มันสิอยู่ในห้องนอนจ้ะนี่I'm hungry.
Okay.
I'm very very hungry.
Wait.
บอกว่าแม่หิวหลายแล้วว่าซั่น I'm hungry. You cooking?
Mm-hmm. No money.
Wow. Huh?
No money.
No money, no honey. No money, no candy. <laughs>
Ta-da!
ทาดา อะไรลูกไหนมามีอยากกินเฟรนช์ฟรายไหนเฟรนช์ฟราย
Okay.
I'm hungry. โอ้เอา <laughs>
No working.
อือหือ
Mommy, no working.
อือหือ
Don't have
หืม
is broken.
อืม
No, this is the money. The money toys.
No money, no honey. No money, no toy.
The honey, no toys.
<laughs> No money, no toy. เร็ว
Mama, I'm going
ๆน้องไปไหน
I'm going for it.
น้องบอกจะไปเล่นข้างนอกเหรอลูก No, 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 no.
I want green ground.
No, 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 no.
I want green ground.
ไป tell daddy ก่อน Daddy, please outside. Go tell daddy. เร็วๆไปบอก daddy ไปข้างนอกเร็วไปบอก daddy เร็วๆกดบอก daddy ก่อน Daddy Jasmine want to go outside. ไป tell daddy. Come on. I'm hungry. Jasmine, can you give me food? I'm hungry.
Okay.
Come on. เร็วๆหิวข้าวมากๆ โอ้ว้าว Jasmine cooking. ว้าว Yummy, yummy, yummy. Smell good. หอมมากๆลูก หอมมากๆ Cooking now?
Yeah.
Oh, can I eat them?
Okay.
Wow, what is it? What is it?
Five five.
What is it?
Five five.
This French fry, what is it? What's it?
My mentals.
Yeah, what is it?
My mentals.
What is it?
Cherry.
Yeah, what is it?
Makeup.
Wow, can I eat this?
Okay.
Mmm.
<gasps> I like to red fight, mommy.
Yummy, yummy.
Mo,
อร่อยมากๆ
mo, mama, mo.
More? Yeah, more. <laughs> You cooking?
Again.
Again? Wow, okay.
Hi, mommy.
Wow, nice. Good job. นะ <laughs> You throw like that ไม่ได้นะลูก หนูโยนอย่างนั้นอ่ะอืมอืม ว้าว nice. <laughs> Almost done? <laughs> Almost done ลูก สุกยังมีหิวข้าวแล้วนะลูก สุกแล้วค่ะแม่บอกก่อน สุกแล้วค่ะ เออเหอสุกแล้วค่ะ
Mama, what?
อ่าฮะ ว้าว Hot เหรอ Hot โอ้หูจักแล้วบอกว่า hot ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
Mama, where am I?
Over here. I have no idea where is it, Mama. Look. See?
French fries.
French fry. I don't know French fry not there.
Okay.
โอเคจ้า พี่น้องจ้า อันพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า
French fries.
จะไม่สวัสดีค่ะก่อน
ค่ะ
พูดดีๆแฮน
ค่ะค่ะ
ค่ะไปก่อนจ้า พี่น้องจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า